สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาสาธิตนะคะ การบีบเค้กแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ โดยใช้หัวบีบเพียงสามหัวนะคะ รวมถึงนะคะ เราสามารถทำภายใน ห้า นาทีนะคะ ก็ออกมาสวยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ปาดครีมนะคะ รอไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาแบ่งนะคะ แบ่งระยะโดยฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เพราะบางทีถ้าเราบีบไปเลยอ่ะ จะทำให้เรากะระยะความกว้างนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเราใช้ไม้จิ้มฟันแบบนี้ หรือวัสดุอย่างอื่นนะคะ แบ่งไว้ก็จะทำให้ได้รอยแบ่งที่มีขนาดช่องนะคะ เท่าๆกันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูจะใช้หัวบีบกุหลาบนะคะ จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ บีบไปเลยนะคะ เราอยากให้มันเป็นลักษณะหยักๆนะคะ เราก็สามารถทำมือให้เป็นลักษณะคลื่นๆได้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้หัวบีบลักษณะที่เป็นแฉกๆนะคะ บีบทับด้านบนนะคะ ของกลีบสีขาวเมื่อกี้นะคะ ดังนั้นหัวบีบอันนี้จะเป็นหัวบีบที่สองนะคะ ที่เราใช้ในการบีบเค้กนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้หัวบีบนะคะ ที่มีลักษณะแฉกเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีแฉกที่เยอะกว่านะคะ ก็มันมาในชุดที่เวลาเราซื้อหัวบีบอะค่ะ ก็สามารถเลือกสรรได้นะคะ ว่าเราชอบแฉกมากแฉกน้อยอะค่ะ สามารถกำหนดความต้องการของเราได้เลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนครีมสีขาวที่เพิ่งบีบเมื่อกี้ค่ะ จะเป็นหัวบีบ อันนี้ที่อยู่กับด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเม็ดมูสน้ำตาลนะคะ มาตกแต่ง อันนี้ก็ทานได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee เช่นกันค่ะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ ในภาพของคุณจะเป็นขนาด เจ็ด มิลนะคะ ก็จะมี สี่ มิล สอง มิลนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะใช้ขนาด สอง มิลนะคะ เป็นสีเงินนะคะ โรยด้านบนนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้แก่สินค้าของเรานั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้ผง glitter นะคะ ที่เป็นสีเงินนะคะ สเปรย์รอบๆเค้กนะคะ ของจริงจะสวยมากเลยนะคะ มันจะแบบว่ามีความแบบวิบวับอะค่ะ ดู ดูมีความวาวขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามนะคะ อย่าลืมมาอวดครูกันด้วยนะคะ อันนี้บีบแบบง่ายๆ ไม่ได้ลงสีหลากหลายนะคะ แล้วก็ทำออกมานะคะ ใช้เวลาประหยัดมาก แล้วก็ขายได้ราคาด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานกับครูนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดที่ครูแปะไว้ที่ลิงก์ได้เลยนะคะ หลังเรียนเราจะได้เค้กในภาพทั้งหมดกลับไปนะคะ คอร์สเค้กตัวนี้นะคะก็จะเป็นคอร์สเค้กยอดฮิตของนักเรียนนะคะ เราจะใช้เวลาเพียงหนึ่งวันในการเรียนเท่านั้นนะคะ ครูอยากจะบอกว่าจริงๆเค้กทำง่ายมากๆเลยนะคะ ครูยินดีที่จะนำความรู้และประสบการณ์จากการเรียนวิจัยอาหารและประสบการณ์ทำงานนะคะ ในสายเบเกอรี่ในโรงงานอุตสาหกรรมระดับต้นๆของประเทศนะคะ มาถ่ายทอดเทคนิคการทำงานอย่างไรให้รวดเร็วสินค้ามีคุณภาพนะคะ ทุกล็อตในการผลิตนั่นเองค่ะ